วันนี้เราจะพาทุกคนมาปลูกคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้ในดินที่ถมใหม่ดินเหนียวเหนียวแบบนี้ค่ะสำหรับคุณนายตื่นสายในดินเหนียวเราจะยกแปลงขึ้นมาให้มูลขึ้นมาเป็นวงกลมและใส่ปุ๋ยหมักลงไปคลุกเคล้าดินเพื่อให้ดินเหนียวเหนียวเนี่ยร่วนซุยและปักกิ่งคุณนายตื่นสายซึ่งเป็นพันธุ์พื้นเมืองสามสีค่ะที่เรายกแปลงขึ้นมาเพราะคุณนายตื่นสายไม่ชอบน้ำถ้าเรารดน้ำเยอะน้ำแช่ที่โคนเขาจะเน่าค่ะส่วนแพรเซี่ยงไฮ้เราจะขุดเป็นหลุมๆลงไปและปลูกค่ะเพราะว่าแพรเซี่ยงไฮ้ชอบน้ำช่วงนี้เข้าหน้าแล้งแล้วเราขุดเป็นหลุมๆเวลารดน้ำเขาจะได้น้ำเต็มที่สำหรับดินเหนียวเราจะรองปุ๋ยหมักหรือขี้วัวก็ได้นะคะสัก หนึ่งถึงสอง กำมือต่อหนึ่งหลุมนำกิ่งแพรเซี่ยงไฮ้มาตัดเป็นท่อนๆขนาดหนึ่งคืบมือและปักลงไปค่ะเราจะใช้กิ่งแพรเซี่ยงไฮ้หนึ่งสีต่อหนึ่งหลุมค่ะจะปลูกช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ค่ะช่วงกลางวันร้อนมากจะพักก็ได้นะคะช่วงกลางวันพักในร่มค่ะปลูกเสร็จเราก็รดน้ำให้น้ำตามทันทีเลยค่ะเราจะให้น้ำเขาสองเวลาช่วงเช้าและช่วงเย็นถ้าวันไหนแดดร่มๆเราจะให้น้ำเขาเฉพาะช่วงเย็นก็ได้ค่ะช่วงแรกๆเราจะให้น้ำเขาทุกๆวันปลูกได้ห้าวันเราก็ตัดยอดออกให้หมดเลยนะคะฝนตกหนักมากเลยค่ะตกตั้งแต่เมื่อคืนเช้านี้ก็ยังไม่หยุดต้องแอบมาดูเขาละค่ะนึกเป็นห่วงว่าเขาจะไหลไปตามน้ำหรือเปล่านานมากที่ฝนไม่ตกพอฝนตกลงมาต้นไม้ก็ชุ่มชื้นเขียวชอุ่มขึ้นมาทันที พอฝนหยุดแดดออก ดินของเราก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ ดินเหนียว เวลาฝนตก เขาจะชะหน้าดินและปุ๋ยที่อยู่หน้าดินออกไปหมดเลยค่ะ ทำให้หน้าดินแข็ง และแตกระแหงแบบนี้ ต้องทำการแก้ไขแล้วค่ะ ด้วยการพรวนดินรอบๆโคนต้นแพรเซี่ยงไฮ้ แล้วก็นำแกลบดำไปโรยเพื่อที่จะปกป้องดิน เผื่อว่าเวลาแดดออกและฝนตกลงมาอีก แกลบดำมีคุณสมบัติช่วยปกป้องควบคุมความชื้นบนหน้าดิน และทำให้ดินเหนียวร่วนซุยขึ้น ทำให้รากของพืชไชชอนไปตามดินหาอาหารได้ดีขึ้น และไม่ถูกแดดเผา วันนี้เราจะมาปลูกคุณนายตื่นสายเพิ่มเติม แต่วันนี้เราจะต้องป้องกันและปกป้องหน้าดิน ซึ่งเป็นดินเหนียวแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยค่ะ สำหรับการสังเกตว่าดินของเราเป็นดินเหนียวหรือเปล่า เวลาเราขุดลงไป หน้าดินจะแข็ง และข้างล่างจะเป็นดินร่วนค่ะ และจะมีก้อนดินก้อนใหญ่ๆ ซึ่งเป็นดินที่เหนียวและก็แข็งมาก เราทุบเขาก็ไม่แตก นั่นคือดินเหนียวนะคะ วันนี้เราขุดแปลงเสร็จ เราก็ใช้แกลบดำผสมคลุกเคล้าลงไปในดินเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ปกป้องความร้อนจากแสงแดด และปกป้องน้ำฝนที่จะชะล้าง เอาหน้าดินและปุ๋ยออกไปนะคะ เราใส่แกลบดำลงไปแล้ว ดินก็จะเย็น เวลาเรารดน้ำ ดินก็จะไม่เกิดความร้อนที่จะไปเผารากของกิ่งคุณนายตื่นสาย เราต้องการให้ต้นคุณนายตื่นสายตั้งพุ่มฟูขึ้น สวยงาม ให้เราปักกิ่งคุณนายตื่นสายให้ถี่ๆนิดนึงค่ะ และปักหนึ่งกระจุก เราจะใช้ สามถึงสี่ กิ่งต่อหนึ่งกระจุก เพื่อที่จะให้เขามีความหนาแน่น และตั้งฟูขึ้นเป็นพุ่ม เราจะปลูกแบบหนึ่งแปลงหนึ่งสี หรือหนึ่งแปลงหลายๆสีก็ได้ค่ะ คุณนายตื่นสายพันธุ์พื้นเมือง ปลูกง่าย ดูแลง่าย ออกดอกเร็ว หนึ่งเดือนครึ่งก็ออกดอกแล้วค่ะ คุณนายตื่นสายพันธุ์พื้นเมือง มีดอกที่มีสีสันสดใสสวยงามมากๆเลยค่ะ แถมยังไม่ต้องดูแลมาก พอเขาโตแล้ว รดน้ำสัก สองสาม วันครั้ง หรือ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์รดครั้งก็ยังได้นะคะ มีความแข็งแรง ทนร้อน ทนฝน ทนแดด มีความแข็งแรงเป็นพิเศษ ทนต่อโรคต่อแมลงต่างๆ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยค่ะ เขาก็จะออกดอกเต็มพรึบแบบนี้เลยนะคะ เหมาะสำหรับทุกคนที่ไม่มีเวลาไม่ค่อยอยู่บ้านนะคะ เขาจะออกดอกได้โดยไม่ต้องดูแลใส่ใจมากเลยค่ะสำหรับวันนี้คุณนายไอเดียก็ต้องขอสวัสดีไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนายไอเดียด้วยค่ะ บ๊ายบาย <laughs>